ใครใส่ชุดขาวมาเสียค่าปรับ โยมยืนขึ้นก่อนถวายความเคารพ พระเจ้าอยู่หัวก่อน
เต ปะหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตัง อิเมขลัง ราชเตนะมารัง จานาทิธรรมวิตวามุนินโด ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลังยัง อาชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุโหตุเตชยมังมุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังยัง ยาวัติจากมัสเทวสุดารุนันตัง เมตังปุเสกวิธินาชิตวา
เป็นกิจวัตรของชาววัดบ้านงงที่ปฏิบัติอย่างนี้
เอตานิมยัง ภันเต ภัตตานิ วะโตอะระหะโตสัมมาสุขายะ
โดยเฉพาะท่านผู้ว่าเป็นผู้นำซึ่งก็ ที่ผ่านมาก็มีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ทำในช่วงออกพรรษา ทำเฉพาะในพรรษา เพราะว่าท่านนี้ก็เริ่มทำมาหลายเดือนแล้ว เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา แล้วก็วันนี้เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งทางพระพุทธศาสนา คือว่าการวันอาสาฬหบูชา แปลว่าการบูชาวันเพ็ญเดือนแปดอาสาฬหะแปลว่าแปด คือเป็นวันตรงกับวันที่พระพุทธเจ้าประกาศพระพุทธศาสนาคือทรงแสดงธรรมะเป็นครั้งแรก หลังจากที่ตรัสรู้แล้ว2 เดือน เมื่อ2 เดือนที่ผ่านมาวันวิสาขบูชาทรงตรัสรู้ ได้7 วันก็ทรงพักผ่อน อิริยาบถอยู่ตามต้นไม้7 สัปดาห์สัปดาห์ละ7 แห่ง7 7 สะดวกที่ ศีลท่านทั้งหลาย เรานึกถึงว่าไม่ต้องมีก็ได้ แต่ที่เราต้องมีกฎหมายเพื่อ ป้องกัน คนประพฤติผิดเพื่อต้องการให้ปฏิบัติตามศีลเช่นอย่างน้อยศีล
สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัน วิวันชัยเยสัพพะทานัง
ท่านที่มีพระหัตถ์โตนะครับขอเชิญนะครับ
ภวันตุเม รักขันตุ รักขันตุ
ทุกท่านครับ มีพระหัตถ์โต ขอเรียนเชิญพระหัตถ์โตขวาด้านหน้าพระสงฆ์ น้อม ถวายครับ
วหาปุลาปริปุเรนติสาสังกปา จันโทปนรโสย วิวัญจันตุสัพพโร
ขาเดียวเดี่ยวดินลงบางคนก็ยกแขนขึ้นหัวฟ้าเป็น20 เมษายนยกแขน รีดเล็บมือยาวเป็นคืบ บางคนไม่เคยตัดผมเลย อ๋อบางคนก็ยืน นักปฏิบัติธรรมผู้หวังความพ้นทุกข์ไม่ควรเข้าไปซ่องเสพไม่ใช่ทางตรัสรู้มีสองอย่างเขาเรียกว่าทางสุดโต่ง หนึ่งกามสุขานิกาโยโคะการพัวพันให้อยู่กับกามวัตถุอารมณ์ การอยู่กับลูกกับแฟนพัวพันในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสไม่ใช่ทาง
ตัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร
ตังภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวะขาโตภะคะ วตาธัมโมสันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิ นะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ